สะเก็ดเงิน ผิวหนังอักเสบเรื้อรังที่เกิดจากพันธุกรรม บวกกับสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรม โดยอาการที่พบจะมีผื่นแดงหนา มีขุยละเอียด หรือขุยหนาๆ พบบ่อยที่หนังศีรษะ ศอก หัวเข่า หลัง ในปัจจุบันยังพบว่าโรคสะเก็ดเงินนำไปสู่โรคไม่ติดต่อเรื้อรังอีกหลายๆโรคได้ สาเหตุของโรคยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่อาจจะเกิดจากความบกพร่องของระบบภูมิคุ้มกัน ร่วมกับความผิดปกติของสารพันธุกรรม กระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังเจริญเร็วกว่าปกติ และยังมีปัจจัยภายนอกที่ช่วยกระตุ้นโรคได้ดังนี้ การบาดเจ็บของผิวหนัง การเปลี่ยนแปลงระดับของฮอร์โมน การติดเชื้อสเตปโตคอคคัสในระบบทางเดินหายใจ การรับประทานอาหาร เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาบางชนิด ความเครียด การสัมผัสสารเคมี หรือสารระคายเคืองต่างๆ แล้วอาการของโรคสะเก็ดเงินมีอะไรบ้าง ผู้ป่วยจะมีอาการผื่นที่มีวงขอบเขตชัดเจน และจะมีสะเก็ดตามจุดต่างๆของร่างกาย เนื่องจากคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินจะเกิดการอักเสบที่ผิวหนัง ทำให้ผิวหนังแห้งมากจนแตกและมีเลือดออก และอาการเจ็บคัน หรือรู้สึกแสบร้อนบริเวณผิวหนัง รวมถึงมีการลอกเป็นขุยบริเวณหนังศีรษะ บางรายอาจจะมีอาการเล็บมือและเท้า มีรอยบุ๋มผิดรูปทรง รวมถึงมีการปวดบริเวณข้อต่อได้เช่นกัน วิธีการรักษาโรคสะเก็ดเงิน ปัจจุบันมีการรักษาหลากหลายวิธี ทั้งทายาและรับประทานยา การฉายแสงอัลตราไวโอเลต รวมไปถึงการฉีดยากลุ่มไบโอโลจิกส์ นอกจากนั้นเราควรมีการดูแลตัวเองประกอบกันด้วยดังนี้ ลดปัจจัยกระตุ้นเช่นความเครียด การดื่มสุรา การนอนและพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทาครีมหรือโลชั่นเพื่อให้ผิวชุ่มชื่น การรักษาน้ำหนักตัวไม่ให้อ้วนมากจนเกินไป ควรใช้ยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด และไม่ควรซื้อยากินเองเมื่อมีอาการป่วย ผู้ป่วยควรพบแพทย์เฉพาะทางตั้งแต่เริ่มต้น และรักษาอย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าโรครุนแรงอาจกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันได้ และที่สำคัญ อย่าหลงเชื่อโฆษณาว่ามียาที่รักษาให้หายขาดได้ ทางที่ดีหากปรับพฤติกรรมให้นอนเร็วขึ้น เพื่อให้ร่างกายพักผ่อนเพียงพอ ปล่อยวางปัญหาทางจิตใจจากความเครียดลงได้ รวมถึงดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เมื่อนั้นอาการจะทุเลาลง โดยไม่ต้องพึ่งยาได้เช่นกันครับ เพราะสุขภาพที่ดีเราสร้างได้ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย